ถึงแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะร้านนี้ร้านที่บอกไว้เมื่อกี้เนี่ยว่าเราจะมาดูกันชื่อร้านว่าร้าน Handmade นั่นเองค่ะ อ้าวอันนี้ใช่พี่จิมเจ้าของร้านหรือเปล่าคะอ้าวสวัสดีค่ะพี่จิม
ครับใช่ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเชิญพี่จิมนิดนึงนะคะ
ครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะเจ้าของร้าน Handmade ร้านนี้ค่ะพี่จิมก่อนอื่นต้องถามกันเลยว่าร้านของพี่จิมเนี่ยติดดาวด้วยใช่ไหมคะไม่ทราบว่าร้านของพี่จิมเนี่ยเป็นร้านประเภทไหนคะขายสินค้าประเภทไหนคะ
ครับ เป็นงานศิลปะครับมีเสื้อยืดด้วยนะ paint เสื้อแล้วก็วาดภาพอย่างเงี้ยสอนงาน
อ๋อก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะว่ามีการ paint ลงไปบนเสื้อยืดด้วยนะคะ
ครับ
ที่สำคัญนะคุณผู้ชมพี่เขา paint เอง paint เองเลยแล้วแบบเป็นภาพคนอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
ครับ ครับ
โอ้เป็นภาพ
เน้นภาพคนลายเป็นลายเส้นก็ได้เป็นการ์ตูนก็ได้ครับ
ก็เรียกได้ว่าแล้วแต่เลยนะคะว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะได้ภาพแบบไหนลงไปในเสื้อใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ลาหน้าตัวเองใช่ไหมคะพี่เป็นภาพเหมือนหรือภาพล้อเลียนดี
ครับ ภาพเหมือนก็ได้ครับภาพล้อเลียนก็ได้เป็นลายเส้นการ์ตูนก็ได้ครับเป็นลายเส้นเหมือนจริงก็ได้
อ๋อ อ๋อค่ะโอ้โหก็เรียกได้ว่าเหมือนมากๆเลยนะคะลงบนเสื้อที่เราเห็นนะคะก็จะมีหลายแบบไม่ว่าจะเป็นภาพหน้าเราหรือจะเป็นเสื้อคู่ก็ได้ใช่ไหมพี่
ครับเสื้อคู่ก็เพ้นได้
และทีนี้เนี่ยที่ร้านเนี่ยนะคะคือถ้าเราจะเพ้นที่ร้านเราต้องเอาเสื้อมาหรือว่าไงพี่
ที่ร้านมีเสื้อให้ครับ
อ๋อ
เนี่ยครับมีเสื้อยืดให้
มีเสื้อให้ด้วยคุณผู้ชม
ครับ
นี
หรือว่าจะเอาเสื้อเชิ้ตหรือว่าเสื้อยืดมาเองก็ได้ครับก็จะได้ราคา
่ อ๋อ ได้เรียกว่าได้ทั้งในเสื้อเชิ้ตแบบนี้หรือเมื่อกี้บอกว่ามีเพ้นลงกางเกงก็ได้ใช่ไหมคะพี่
ครับกางเกงก็ได้เป็นผ้า
สามารถซักได้ปะคะ
ซักรีดได้ปกติครับ
ซักรีดได้ปกติด้วยค่ะแต่เมื่อกี้แอบเห็นหน้าร้านค่ะพี่บอกว่ามีสอน
ครับ
วาดภาพสอนศิลปะด้วย
ครับสอนวาดภาพ ครับเป็นงานศิลปะสอนดรออิ่ง
อ๋ออย่างนี้ก็แสดงว่ามีลูกศิษย์ด้วยใช่ไหมคะ
สีอะคริลิกนะครับ ครับว่ามีคนสนใจมาเรียนก็สอนครับรับสอนด้วย
อ๋อ
ครับ
และอย่างหนูนี่พอจะหน่วยก้านเรียนวาดภาพอะไรกับเขาได้บ้างไหมคะพี่
ต้องลองอะครับ
ต้องลองใช่ไหมคะ
ต้องดู
แต่คุณผู้ชมคะดูท่าทางแล้วคงจะไม่เหมาะนะคะเพราะฝีมือเนี่ยถ้าวาดออกมาแล้วคงไม่เหมือนเลยค่ะพี่ทีนี้เนี่ยต้องถามพี่นิดนึงว่าตัวหนึ่งถ้าเกิดสมมติจะเพ้นเนี่ยราคาแพงไหมคะ
350ครับต่อตัวต่อคน
อ๋อ350ต่อตัวต่อคนนะคะก็เรียกได้ว่าไม่แพงเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าพี่เนี่ยเขาใช้ฝีมือล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
นะคะก็อย่างที่เห็นในร้านนี้นะคะว่ามีมากมายไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะคะและทีนี้เนี่ยพี่มาขายที่นี่เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นร้านติดดาว ด้วยนะคะร้านติดดาวเนี่ยที่นี่พี่เนี่ยทำไมถึงได้รับการติดดาวจากที่นี่คะ
ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับก็คงจะเป็นงานครับ
ร้านเราเป็นไง มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร
ครับเป็นงาน
ที่สำคัญยอดขายเป็นไงคะพี่ขายดีไหมคะ
ยอดขายก็ หลังจากงานแกนเสร็จ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับมีคนรู้จักแล้วก็มีได้เรื่อยๆครับ
เรียกได้ว่า ก็เรียกได้ว่ามีลูกค้าเข้ามาเยอะทีเดียวที่นี่เนี่ยแฮปปี้แลนด์นี่นะคะมีการบริการอะไรให้เราบ้างคะดีไหมคะพี่
บริการนะครับ
ดูแลเราดีไหม
ก็ดีครับใช้ได้
ก็เรียกได้ว่าให้ที่ขายของเราแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็ช่วยโปรโมทร้านด้วยให้คนรู้จักร้านเราด้วยใช่ไหมคะพี่
ครับครับ
แล้วทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยพาคุณผู้ชมมาทั้งทีค่ะพี่มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรสำหรับคุณผู้ชมของเราไหมคะ
ก็ถ้ามาจากรายการก็มีส่วนลดครับถ้าบอกว่ามาจากรายการนี้อาจจะลด
อ๋อ
ไปเลย 50% ก็ได้
50% ค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ได้ยินราคาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยว ต้องขอพี่เขาสักตัวแล้วล่ะค่ะ 50% นะคะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่จิมมากเลยนะคะที่มาแนะนำให้เราเห็นศิลปะดีๆแบบนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ไม่เหมือนใครเพิ่งจะเห็นแล้วสนใจมากเนี่ยต้องขออนุญาตไปเรียนกับพี่เขาแล้วล่ะค่ะว่าวาดเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างไม่รู้ฝีมือจะไหวหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมยังไงวันนี้ขอบคุณพี่จิมมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะร้านทีเชิ้ต handmade ที่บอกนะคะก็เรียกได้ว่าแปลกและแหวกแนวจริงๆเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะร้านค้าที่ส้มพาคุณผู้ชมมาชมวันนี้นะคะก็เป็นร้านค้าที่ล้วนติดดาวของที่นี่ทั้งนั้นเลยนะคะทีนี้ค่ะต่อไปนะคะส้มจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะไปคุยกับคนคนหนึ่งค่ะซึ่งเขาเป็นผู้จัดการฝ่ายขายของที่นี่ค่ะว่าเขาจะมีวิธีการในการดูแลและก็จัดการร้านค้าที่มาขายที่นี่ยังไงบ้างนะคะไปชมกันเลย ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะส้มก็อยู่กับพี่เต้นะคะหรือว่าคุณอธิพัฒน์ผู้จัดการฝ่ายขายศูนย์การค้าแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์แห่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่เต้คะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยได้ไปช้อปปิ้งสินค้ามากมายหลากหลายมากเลยค่ะพี่เต้
ครับ
ก็เลยอยากจะทราบนิดนึงค่ะว่าคอนเซปต์ของสินค้าที่นี่เป็นยังไงบ้างคะพี่
ครับ สำหรับคอนเซปต์ของศูนย์การค้า แฮปปี้แลนด์ เซ็นเตอร์นะครับก็คือเราใช้คอนเซปต์ว่าช็อปสบายทั้งแฟชั่นและไอทีนะครับก็คือ
ค่ะ อืมค่ะ
เรามีทั้งสินค้าแฟชั่นแล้วก็สินค้าไอทีนะครับก็คือสินค้าแฟชั่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับเครื่องแต่งกายนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
gift shop นะครับทั้งบุรุษทั้งสตรีนะครับเรามีครบหมดเลย
อืม อ๋อ
ในส่วนของสินค้าไอทีเราก็เป็นแหล่งศูนย์ซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็มีในส่วนของปรินเตอร์ด้วยโน้ตบุ๊กก็คือครบวงจรของสินค้าไอทีเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่สำคัญนะครับตอนนี้เนี่ยเรามีโซนใหม่เปิดใหม่
อ๋อ ค่ะ ว้าว
ครับเป็นสินค้ามือสองสินค้าแฟชั่นมือสองนะครับที่เปิดอยู่ที่ชั้น2ที่ศูนย์การค้าแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์แห่งนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โหพี่เต้คะที่นี่เนี่ยนะคะมีทั้งคนที่มาช้อปปิ้งก็เยอะมากมายร้านค้าก็เยอะมากมายขนาดนี้ค่ะไม่ทราบว่าพี่เต้เนี่ยนะคะมีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณผู้ชมที่สนใจจะมาค้าขายที่นี่คะพี่
ได้ครับสำหรับท่านผู้ประกอบการนะครับร้านค้าที่สนใจเปิดร้านค้าเกี่ยวกับแฟชั่นทั้งสินค้ามือหนึ่งและมือสองนะครับรวมถึงสินค้าไอทีด้วยนะครับทางศูนย์การค้าของเราเนี่ยมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับท่านเพื่อนผู้ประกอบการร้านค้าก็คือสัญญาระยะสั้น3เดือนโดยไม่เก็บเงินประกันนะครับสนใจนะครับโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 027049000 ต่อ 101 ถึง 110 นะครับ
ค่ะขอบคุณพี่เต้มากค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะสำหรับช่วงช็อปธุรกิจของเราในวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่ามีทำเลดีๆเนี่ยนะคะให้คุณผู้ชมได้เลือกช็อปกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะสินค้าอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าสินค้าเขาเยอะจริงๆค่ะยังช็อปกันไม่หมดเลยค่ะคุณผู้ชมต้องขอตัวไปช็อปต่อก่อนนะคะบ๊ายบาย